สวัสดีครับทำความสะอาดกบนะครับผมโอ้โหดูเยอะมากเลยจะรอดไหมเนี่ย <laughs> ไปลุยกันดีกว่าครับเดี๋ยวจะเอาน้องกบนะครับใส่กะละมังนี้แล้วกันเนาะ เอาตัวไหนก่อนดี เอาด้านหลังก่อนดีกว่านะครับผม เป็นเจ้าใกล้ๆนี้แล้วกัน กองดำนะครับเจ้าวัฒนยุ นี่วัฒนยุโอ้โหขี้ซะด้วย ลอกคราบด้วยนะครับผม ไปะ จะเอากบพวกนี้นะครับผมไปไว้ในกระบะปูนนะครับข้างหน้านะครับให้เล่นน้ำแล้วเราก็จะทำความสะอาด ตัวนี้น้องอู๊ดนะครับผม อู๊ดกบอ้วนของเราอายุ4ปีแล้วนะน้องกบตัวนี้ เป็นไงอ้วนมากเลยกลมดิกๆตัวต่อไปก็คือพี่เบิ้มนะครับผม มาพี่เบิ้มมา ปะโอ้พี่เบิ้มเนี่ยน่ารักนะครับไม่ขัดขืนเลย ว้าหน้าตามัน <laughs> ลงไปพวกมึงอย่ากัดกันนะ ตัวต่อไปนะครับโอ้ยเจ้ายื่นโอขี้เต็มเลยยื่นโอมานี่ดีเรานะโอ้ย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  โอ้ยลำบากจังเลย ลืมตาลืมตามาบ <laughs> ไปลงไปยื่นโอโอ้ยตัวใหญ่มาก ตัวต่อไปนะครับก็คือเจ้าตือนะครับผมเนี่ยตือน้อย โอ้ ตือนี่โตเร็วมากๆเลยนะจะทันรุ่นใหญ่แล้วเนี่ย ไอ้ห้าวนะครับตัวนี้ ดูมันอย่างงับนิ้วนะห้าวนะ มันอิ่มอยู่นะครับผมไม่น่าจะงับแหละ <laughs> วันนี้เป็นรอบที่กบต้องอึพอดีนะครับ รุ่นเล็กนะครับตัวนี้ เจ้าจิโปมอึเต็มเลยกลิ่นแรงมากจิโปม ปื๊ดมึงเนี่ย <laughs> กบเล็กนะครับชุดนี้ จิปงนะครับตัวนี้เจ้าจิปงชุดเล็กเหมือนกันนะครับรุ่นเดียวกันกับเจ้าตือและเจ้าจิโปมเลยนะครับคือจิปง ตัวสุดท้ายนะครับก็คือน้องอ้วนของเรานะครับนอนเบียดอ่างนะครับ มาเบียดอ่างอุ้ยอ้วนมากเลยเต็มไม้เต็มมือมากตัวเมียนะเนี่ยแต่ตัวใหญ่มากเลย ใหญ่กว่าไอ้ห้าวเยอะเลย <laughs> มาลูกพี่ป้าเดี๋ยวเอาน้องกบไปไว้ในกะละมังใหญ่กันดีกว่านะครับลุยกันเลย เมื่อกี้ยกไม่ขึ้นนะครับผม <laughs> เลยต้องยกมาก่อนถึงจะสามารถกดถ่ายได้นะ มาเทลงไปเลย ตุ้มอุ้ยอุ้ยลงไปแล้วโอ้โห ปาดเอเล่เอเล่แต่ละตัว <laughs> ผมว่าไปเอาฮอนฟ็อกมาด้วยดีกว่านะครับเอามารวมกันเลยดีกว่าภาพมันจะได้สวยงามนะครับนี่นะครับกบฮอนฟ็อกนะครับที่อยู่ในดินชักเนาะก็จะมี bullfrog อยู่1ตัวนะครับเป็นไซส์เล็ก มาชุดนี้ยกง่ายนะครับน้ำหนักเบานี่ bullfrog ของเรานะครับเดี๋ยวเทลงไปเลยดีกว่าไหม <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่าเอ้ยทำไมไม่เอา bullfrog ไปรวมกันนะครับ อ่ะเอ้ยไม่ได้ดิเอาโอ้โหขี้เต็มเลย เอาพวกมึงทำอะไรเนี่ยอุ้ยเป็นเส้นเป็นเส้นเต็มเลย ตายแล้วตายแล้ว เอาไงดีทุกคน เทไหม เทลงไปไหมกูสงสาร horned frog เลยเนี่ย ปาด horned frog โอ้ยสะอาดสะอ้านมากเลย <laughs> อ่ะใส่กระมังก่อนดีกว่านะครับผมว่า ไม่อยากจะเอาไปรวมเท่าไหร่ ก็น่าจะให้แช่ในกระมังนะครับ <laughs> ทุกคนมีตัวนี้ด้วยนะนี่เจ้าแคะนะครับผม นี่อุ้ยอะไรติดหน้าละแคะ แคะแคะอุ้ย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  อุ้ยแคะลอกคราบอุ้ยทุกคนไอ้แคะโตขึ้นอุ้ย <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยตัวเล็กมึงดื้ออีกนี่เนี่ยแคะโตขึ้นแล้วนี่แคะลอกคราบนะครับ แคะลงไปก่อนนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดให้แคะเลยนะดูดิคราบแคะ นี่ ก็เดี๋ยวเติมน้ำให้หน่อยนะครับผมให้ bullfrog เนี่ยปล่อยให้ bullfrog มันอึไปก่อนนะครับให้เต็มที่เลยลูกพี่เอาเป็นบ่ออึไปเลยพวกมึงอะ <laughs> แล้วก็ horned frog ก็จะเติมน้ำนะครับผมเพราะว่าถ้าเราไม่เติมน้ำเนี่ยน้องกบอาจจะกัดกันได้ นิสัย horned frog ก็คือจะไม่กัดกันในน้ำนะครับผมแต่ bullfrog น่ะไม่เกี่ยว <laughs> ไอ้แคะแคะแคะเป็นไง เฮ้ยแคะโตขึ้นดีใจมากเลย <laughs> คือร้อยวันพันปีนะกว่าจะเห็นมันลอกคราบสักทีนะครับเจ้าแคะเนี่ย ส่วน horned frog นี่สีสวยนะเพื่อนๆผมชอบมากเลยพวกเนี้ยอยากจะเอาไปรวมกับพวก bullfrog มากแต่ว่าทำไงได้ล่ะ bullfrog มันขี้เต็มเลย ส่วนนี่กบไทยนะครับเอาไปรวมดีกว่าเนาะกบไทย เดี๋ยวจะมีคนมาบอกว่าทำไมไม่เอา bullfrog ไปรวมกันเลย มันจะมีนะครับ <laughs> คือจริงๆนะครับวันนี้ก็คือเป็นวันที่เราต้องเอากบมาแช่น้ำอยู่แล้วนะครับเพราะว่า1อาทิตย์เนี่ยอย่างน้อยๆนะถ้าไม่ว่างเลยผมจะแช่น้ำอยู่ประมาณ2ครั้ง วันนี้ก็เลยต้องเอามาแช่นะครับเพราะว่าให้น้องกบอึด้วยนะครับเนี่ยอย่างที่เห็นการแช่น้ำเล่นน้ำแบบนี้นะครับจะทำให้ เรียกว่าเป็นการกระตุ้นละกัน กระตุ้นให้น้องกบนี่อึนะครับผมแล้วก็ได้ว่ายน้ำออกกำลังกาย อุ้ยตือเป็นอะไรเนี่ยเอาทุกคนตือไอ้ตืออุ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นดิอุ้ยตือไส้ไหล อุ้ยแป๊บนึงต้องแยกต้องแยกอุ้ยเอามานี่ก่อนตรงนี้ไม่มีขี้ โอ้ยตือไส้ไหลอ่ะทุกคน ตายโอ้โหยเอาไงดีเนี่ยตือโอ้ยตายแน่ๆเลยขนลุกเลยตือจะรอดไหมเนี่ยโอ้ยไส้ไหลนะครับ เดี๋ยวลองเอามือตบๆเข้าหน่อยแล้วกันนะ ลองดันนิดนึงนะครับโอ้ยใจเย็นดิ ค่อยๆตือมึงอย่าดื้อค่อยๆตบเข้า เข้าทุกคนแป๊บนึงโอ้ยเอาโดดทำไม โอ้ยไม่แตกเลยนะไส้มึงอะโอ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วนี่โอ้ย <laughs> ว่าจะมาชิวๆนะตือนะตัวนี้เป็นคาบนะครับผมคาบเจ้าตือนะครับไม่ได้เป็นไส้กบนะ <laughs> เป็นคาบกบนะครับ ผมว่าเดี๋ยวผมทำความสะอาดก่อนดีกว่านะทุกคน คว่ำไอ้นี่ลงมาก่อนนะครับมันจะได้เอากบมารวมกันได้นะครับ เทขี้เรียกว่าเทขี้กบดีกว่านะเมื่อกี้ตกใจนะครับ ตือไส้ไหล โอ้ยโอ้ย นี่ค่อยๆค่อยๆโอ้ นี่ กบเริ่มออกมาแล้ว <laughs> สงครามไล่จับกบนะครับสงครามไล่จับกบ ถ้ามันโดดออกมานี่ฮาเลยนะครับผมคือถ้าน้องกบมันอึอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆเราจะต้องรีบทำความสะอาดเลยนะครับเพราะว่าอึกบเนี่ยมันก็จะมีพวกแบคทีเรียอะไรอยู่แล้วเนาะ เราเอามาเล่นน้ำด้วยกันอย่างนี้หนึ่งเลยเรารักษาความสะอาด ให้เขาแบบว่าเราทำความสะอาดให้เขาแหละ ให้น้ำมันใสหน่อยนะครับเขาก็มีภูมิคุ้มกันของเขาอยู่แล้วแต่ว่าอย่างน้อยๆก็ให้มันสะอาดไว้เป็นดี <laughs> การเลี้ยงสัตว์เนาะเน้นสะอาดแหละดีแล้ว อุ้ยภาพนี้พวกมึงทำไมหน้าต้มมากเลยโอ้ย <laughs> ไอ้ห้าวโดดออกมาทำไมเนี่ยโอ้ยไอ้ห้าว คันแค้วไอ้ห้าวมากเลย มาเดี๋ยวเราเติมน้ำให้น้องกบหน่อยนะครับผมทีนี้เราก็จะสามารถเอาพวก ฮอนฟ็อกนะครับกบสวยๆพวกนี้เอาไปรวมกันได้ มาเทไปเลยปึ๊บอุ๊บอุ๊บอุ้ยลูกพี่โอ้ยลูกพี่ลงไปก่อนแล้วตึ๊บ นี่ทุกคนสวยมากสวยมาก <laughs> พอมันรวมกันอย่างเงี้ยมันน่าดูนะมันหลากสีดีนะครับผมว่าแต่อย่ากัดกันก็พอโอ้ยแต่บูฟอกกูห้าวจังเลยเนี่ยโอ้ยเห็นกบสีสวยๆตัวเล็กๆหน่อยไม่ได้นะครับจะห้าวทันทีนะพวกเนี้ย เรียกว่าอะไรอะเบ่งนะครับมันเบ่ง อีกหน่อยมันก็จะโชว์การกัดกันแล้ว <laughs> เราต้องระวังนะครับคือกัดตอนแรกอะไม่เป็นไรหรอกมันกัดไม่เข้าหรอกแต่ว่า อย่าให้มันกลืนก็แล้วกันนะครับผม ตอนแรกมันสวบเป็นการสวบเป็นการดูเชิงเฉยๆนี่นะครับชุดนี้สวยนะครับผมพวกเหลืองๆเนี่ยนะครับฮอนฟอกนะครับผมสวยนะพวกเนี้ย งุ้ยงุ้ยเบียดอ่างว่ายังไงโอ้โหเจ้าตือเอาแล้วเอาแล้ว <laughs> เอาเบียดอ่างโอ้โหหาเรื่องเขาตัวนี้คือจิปโปมนะครับผมนี่จิปโปม โอ้ยพอมันเล่นน้ำรวมกันอย่างนี้โอ้ยสบายตามากเลย <laughs> น้ำใสๆไม่มีขี้กบเนี่ยโอ้มันดีอย่างนี้นี่เองนะครับผมไงโอมานี่ดิโอเราอะ มานี่ดิโอ้ยทำหน้าตาทำหน้าทำตานี่ <laughs> อึไปพุงมึงแฟบเลยอะโธ่เอาโอ้ยโอ้ยนิ่งก็ไม่นิ่งเอาไป นี่ก็นันอูดนะครับอูดเป็นไงบ้างอูดว่ายน้ำว่ายน้ำให้ดูหน่อยอูดว่ายน้ำให้ดูหน่อยเอานี่โอ้โหสเต็ปอูด <laughs> ดูกบวันนี้คือคึกมากนะครับผมแต่ละตัว อาจจะเกี่ยวกับเอาฮอนฟ็อกมาเล่นด้วยหรือเปล่านะครับผมเป็นกบสีสันใหม่นะครับ <laughs> นานๆทีจะเอามาเล่นด้วยกันนะครับกบมันก็จะคึกแบบนี้แหละเอาโอ้ยหูไอ้จิปงไอ้จิปงไอ้งับนิ้วนี่เห็นไหมไอ้งับนิ้วผมตัวนี้แหละ มันเคยงับนิ้วผมไอ้ตัวเนี้ยจำได้ไหมทุกคนที่เลือดออกอ่ะ ส่วนตัวนั้นนะครับเพื่อนๆคือเจ้าวัฒนยุนะเห็นไหมผอมๆอ่ะ ตัวใหญ่ๆผอมๆนะครับคือเจ้าวัฒนยุนะครับเราก็เอามาเล่นน้ำด้วยกันนะครับคือการเล่นน้ำเนาะเป็นการออกกำลังกายนะครับทำให้น้องกบร่างกายแข็งแรงแล้วก็ได้ผ่อนคลายด้วยแล้วก็เป็นการกระตุ้นนะครับการขับถ่ายนี่ถ้าเรามีเวลานะครับก็สามารถพาเล่นบ่อยๆได้เลยนะ หรือไม่ก็สัก2วันครั้งเนี่ยโอเคเลยแต่ถ้าไม่มีเวลาจริงๆนะครับ เราทำงานอย่างเงี้ยก็อาทิตย์ละครั้งเพื่อให้เขาได้ผ่อนคลายได้ออกกำลังกายนะครับแล้วก็ได้กระตุ้นการขับถ่ายเนาะระบบมันจะดีนะครับผมอุ้ยอุ้ยพวกมึงชุดนี้ <laughs> ดิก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 มากเลยเอาไอ้ห้าวไอ้ห้าวไปกวนเขาอะห้าวปะโธ่เขาว่ายน้ำเรียงกันสวยมากเมื่อกี้ทุกคนผมมีเรื่องจะบอกด้วยแหละ คือเจ้าขนุนนะครับแล้วก็อีกตัวมันเป็นเนื้องอก เนี่ยมาดู คือเป็นเนื้องอกเลยนะครับผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าถ้าเกิดรักษาเนี่ยเราจะต้องเข้าไปในกรุงเทพด้วยนะครับคือต่างจังหวัดไปกรุงเทพค่าใช้จ่ายก็แพง ค่ารักษาก็ไม่รู้เท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็เลยคิดอยู่ว่าเอายังไงดีนะครับ เจ้าขนุนก็มีนะเดี๋ยวให้ดูเนี่ยของขนุนเนี่ยเพิ่งออกมาเล็กๆนะครับไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะเพราะว่ายาฆ่าพยาธิเนี่ยเราก็ให้กินไปแล้วโปรโตซัวพยาธิอะไรเงี้ยเฮ้ยก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูบูฟอกกันหน่อยดีกว่านะครับผม เนี่ยเดี๋ยวดูตัวไหนดีไอ้ลูกพี่มานี่ดิเอาไปแล้วเจ้าตือนะครับผมเจ้าตือที่ไส้ไหลนะครับไม่มีแล้ว ไส้มันก็ไม่ออกมาแล้วนะครับผมเมื่อกี้ตกใจมากนะครับเห็นไส้ <laughs> ครับเดี๋ยวผมต้องไปทำความสะอาดก่อนนะครับเพื่อนๆนู่นนะครับเยอะมากนะครับเพื่อนๆโอ้แต่ละกล่องคือมันขี้แทบจะทุกกล่องอะทุกอันเลยนะครับที่เราจะต้องทำนะครับต่อให้ขี้ไม่ขี้เราก็ต้องทำความสะอาดทุกอันแหละเดี๋ยวผมต้อง ทำความสะอาดนะครับเสร็จแล้วก็เอาน้องกบพวกนี้กลับเข้าไปในกล่องนะครับถึงจะเสร็จภารกิจวันนี้เนาะ เฮ้ยไม่รู้จะไหวไหมนะครับผมแต่ภาพนี้น้องกบสวยมากนะครับ <laughs> โอ้ยเหนื่อยมากนะทุกคนดูดิพื้นเปียกหมดเลยนะครับผมทำความสะอาดทุกกล่องนะครับตอนนี้เสร็จไปแล้วนะครับ ก็ผ่านไปประมาณเกือบ20นาทีได้นะครับผม เดี๋ยวก็จะเอาน้องกบกลับเข้ากล่องแล้วกันตัวแรกเลยเอาอูดไปก่อนเลยนะอูดเนาะเอาพวกบูฟอกไหมเอาบูฟอกไปก่อนเลยเหมือนเดิมนะครับมาแบบไหนไปแบบนั้น อย่างนี้ <laughs> มาเบียดอ่างมาอ้วนเหมือนเดิมนะครับ <laughs> เบียดอ่างนี่อ้วนมากเลยตัวนี้พี่เบิ้มนะครับผมมาเบิ้ม ตัวต่อไปตัวไหนต่อวัฒนยุ กบผอมของเรานะครับผอมมากนะวัฒนยุเนี่ย แล้วก็ตัวไหนต่อดี ยื่นโอไหมโอมานี่มา โอ้ยยื่นโอ หนังมันโคตรเท่เลยเหมือนคางคกเลยหนังโอเนี่ย มาลูกพี่ห้าวไอ้ห้าวหน้าตาไอ้ห้าว <laughs> วันนี้วันดีนะครับไอ้ห้าวไม่กัดใครเลย จิโปมนะครับตัวนี้นี่ปะทุกคน ไปกันดีกว่าโอ้ยยกไม่ขึ้นอีกแล้ว เมื่อกี้ก็ต้องยกสองมือมาเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ตัวแรกเลยนะครับเบียดอ่างเบียดอ่างเข้าบ้านเบียดอ่าง เบียดอ่างเข้าบ้านปึ๊บนี่ลงถ้วยตัวต่อไปก็เจ้าจิปงนะครับผมโอ้จิปงงับนิ้วนี่ไอ้นี่กัดผม ปิดไว้ ปึ๊บ ตัวต่อไปจิโปมนะครับผมนี่บ้านจิโปม ใครต่อไอ้ห้าวมาห้าวมา นี่มึงเนี่ยนี่ <laughs> ดูหน้าตาดูหน้าตา หน้าตากวนตีนมาก เปิดกล่องดีกว่าตัวนี้นะครับเป็นกล่องของเจ้าตือเนาะ ตือเอ้าตือหายทับอยู่หรือเปล่าไม่มี ตืออยู่หนุยใครแกล้งตือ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 อยู่นี่ตืออยู่นี่โอ้โหมานี่ดิ ไปซ่อนอยู่ตรงไหนเนี่ยทำไมตอนเอามาหาไม่เจอ <laughs> นี่ลงไปลงไปเลยมึงเนี่ย มาโอมา ขึ้นขึ้นโอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงทำตัวดีๆหน่อยดีโอ้โหโอ้เนี่ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วขัดขืนโอ้ขัดขืนเอาถ้วยก็ไม่ยอมลงเอาโอ้โหโอ้แล้วแต่เลย เหนื่อยกับโอจริง ตัวต่อไปนะครับก็คือพี่เบิ้มนะครับนี่ พี่เบิ้มก็จะเข้าจำศีลนะปีนี้ มาอุดอุด อุดดึกดึกดึกอ้วนมากเลยเราเนี่ย ไอ้อุดกบอ้วน ตัวสุดท้ายของเรานะครับก็คือพี่เบิ้มนะครับผมเมื่อกี้อูดกบอ้วนอันนี้พี่เบิ้มกบผอมนะครับ <laughs> เจ้าแคะนะครับเดี๋ยวเอาเจ้าแคะไปเก็บก่อนดีกว่านะครับทำความสะอาดให้เสร็จละ นี่เจ้าแคะ กบน้อยของเรานะครับ <laughs> อายุเยอะนะครับอายุเยอะแต่ไม่โตเลย มาทุกคนถึงคิวน้องกบฮอนฟอกแล้วนะครับผม มาเขียวตัวแรกเลยมึง <laughs> เอาใครดีกล้วยฉาบกล้วยฉาบนี่ไอฉาบไอฉาบมาแล้ว อุ้ยเอาบูฟอกไปก่อนดีกว่าบูฟอกตัวเมียนะครับผมตัวเล็กอยู่ก็เลยให้อยู่รวมกับฮอนฟอกไปเลยนะครับ ไอ้เขียวนี่ขนุนมาด้วยกันนะครับผม ปึ๊บมาคู่เลยนะครับถ้าจับคู่แบบนี้มันจะเร็วกว่าไหม จะไหวไหมวะ มันจะกำได้ไหมเนี่ยเฮ้ยดูแต่ละตัวพุงก็ใหญ่โอ้ยได้ไหมได้ไหมอุ้ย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 ได้ไหมอุ้ยไม่ได้วะ เอาไปทีละตัวแหละ <laughs> ไหน เหลือกี่ตัวเนี่ย กล้วยไข่มาเนี่ยกล้วยไข่ นี่ไอ้ไข่กบเหลืองของเรานะครับลองเคาะดูไม่ร้องไม่ร้อง ไปลูกพี่ปะ นี่กล้วยหอมตัวนี้นะครับผมเหลือเจ้าแดงตัวเดียวตัวสุดท้ายละปลาแดงปะ มานี่เลยมึง นี่สีสวยมากนะครับเอามารวมกันอย่างนี้ปะเดินทางมาที่ลิ้นชักคอนโดเรียกว่าคอนโดกบแล้วกัน เดี๋ยวเอา bullfrog ไปก่อนเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าน้องอยู่ชั้นบนสุดนะครับ นี่เนี่ยครับมีถ้วยน้ำด้วย ที่อยู่คอนโดกบ <laughs> ตัวต่อไปเป็นเจ้าเขียวนะครับผมใช่ไหมไม่ใช่เขียวนี้เขียวนี้เขียวนี้จำได้จำได้ นี่มันอยู่ชั้นนี้นะครับ ผมจำได้หมดนะตัวไหนอยู่ชั้นไหนนะครับไม่ได้สลับกันมั่วเด้อ <laughs> ทำจนชินนะครับทำทุกวันเลย มาลูกพี่ โอ้มึงดีดจังเลยเนี่ย เล่นน้ำมานึกว่าจะเหนื่อยมึงดีด ตัวนี้ชั้นนี้เป็นของเจ้าแคะนะครับผมนี่ แล้วก็ชั้นต่อไปเป็นของชุด ฮอนฟ็อกชุดใหญ่ เจ้าแดงเจ้าขนุนกล้วยไข่กล้วยหอมประมาณนี้ นี่ ชั้นเจ้าแดงนะครับต่อไปชั้นเจ้าขนุนนะครับผม มาขนุนมา หายไวๆเนื้องอกมึงอ่ะโอ้กลัวจะเสียตังค์กลัวจะเสียตังค์ไปรักษาอีกนะครับมันแพงตังค์ก็ไม่มี <laughs> ไปกล้วยหอม ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเนี่ยเหลืองอลามเลยนะครับทองสุดแล้วในบ้านเนี่ยนะทองเต็มตัวเลยกล้วยหอมเนี่ย ชั้นนี้ก็จะเป็นของกล้วยไข่นะครับชั้นบนสุดนะครับ มาไข่ ไม่หน้าตามัน สวยมากนะไอ้ไข่เนี่ย มีลายขาวข้างล่างนะครับ ดูมัน <laughs> ไปคอนโดหลังสุดท้ายแล้วทุกคน โอ้ยจูจู จูจูผมก็จะจูจู <laughs> ชั้นแรกนะครับล่างสุดของตัวนี้นะครับคือ ตัวนี้จะว่างนะครับผมลิ้นชักตัวนี้จะว่างอยู่ชั้นหนึ่งไม่มีกบอยู่ ตัวนี้เจ้ากล้วยฉาบนะครับ กล้วยฉาบโอ้ยโอ้ยระวังตกลูกพี่ โชงดื้อจริงมึงเนี่ยเรียบร้อยนะครับผมมาทุกคน เราเดินมาดูผลงานเราหน่อย <laughs> โอ้โหเหนื่อยมากนะครับปวดหลังปวดเอวไปหมดเลย <laughs> ป่ะทุกคนงั้นพี่เกมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายนี่บ๊ายบายผ่านเบียดดากอนโอ้ยโหดมากมึง